Noob ไอ้กาก เฮ้ย
โอ้ my god โอ้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มันเริ่มแล้ว มันเริ่มแล้วนะครับทุกคน
ก่อนมันต้องเองค่าสติเท่าไหร่
เฮ้ยไฟปิดเองด้วย โอ้โห อันนี้มันเล่นลิ้นวะเฮ้ย พอลไกด์พอลไกด์นะ
เนี่ย ผมผิด
วิลเลียม เลดมอส
ผิด Holy shit
เอ่อ ทำไมคุณเฟรมไปคนเดียวเลยเหรอครับ
โอเค
แป๊บนึงนะ ไปมา เฮ้ย หู เมื่อก่อนเฟรมมันป๊อตนะครับ ตอนนี้เขากล้าหาญแล้วนะครับทุกคน ห้องนี้เย็นหรือเปล่า มาดิ
ก็ดูทำไมข้าเปิดประตูไม่ได้ ไม่นำไปให้ โอ๊ะ ห้องผีมันคือห้องไหนอะเรียน
ยังไม่เจอ ยังไม่เจอ
ไม่รู้ ห้องไหนยังไม่ได้ตรวจนะ
ห้อง
ห้องที่ยังไม่ได้เปิด
แค่สอง สองห้องนี้ยังไม่ได้ตรวจ อันนี้ไม่ใช่ ทุกคนครับ เฟรมขังผมครับ ทุกคน
อะไรเคยขังครับ
ผมไม่ได้ขังอ่ะอ่ะครับครับ ห้องคุกหรือเปล่า มาดูห้องคุกดิ
ห้องอาหาร ที่อยู่ห้อง
นี่ดูดูห้องห้องนี้ดิ
จะมี
ทะลุออกไปเลยเลย
ใช่ปะ
ไม่ใช่
ห้องคุกเนี่ย
อันนี้น่าจะห้องคุกสักห้องอะ
เอากดออฟมาดูน่าจะง่ายกว่า
เฟรมเฟรมถือถือไฟตรงนี้ให้หน่อย เปิดไฟ เฟรม มา มา นี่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 เฟรมเฟรม โอเค เปิดไฟ ห้องนี้มีกระดานผีบอก
โอ้ผีอยู่ห้องคุกใช่ปะ
ไม่รู้อะสักห้องอะ ห้องนี้มีกระดานผีครับ
เฮ้ยเจอแล้วติดลบเลยติดลบสิบสองตรงนั้นห้องนั้นอ่ะ
โอเคครับ freezing ด้วย freezing freezing freezing
ห้องมอนเตอร์หนึ่ง
เอ็งเอาอีเมลไปวางไป เท่าไหร่
เฮ้ยเร็วเท่าไหร่วะมองไม่เห็นนะมันแสงสว่างมันจ้าเกิน ข้าขอใส่ซี
เฮ้ยผีล่าเอาไม่ใช่
ได้หมดเลย
ไปไปไปออกออกออก ไปเอาสมุดกัน
ยังไม่ได้ทิ้ง อี เอ็ม เอฟ เลยนะ ทิ้งไว้ตรงนี้ก็ได้
อืมทิ้งไว้ตรงนั้นละตรงไหนสักที่อ่ะ เดี๋ยวผมเอาเกลือไปวางแล้วกัน
เดี๋ยว
ที่แรก
เอาเดี๋ยวเอ็งเอาอีกาไปยัง
ยัง
เอาปากกาเขียนกับอีกาไป
อืม
โอ้โหถ้าทิ้งเอ็งเอาอีกาไปยังยัง
ค่าสติเองเท่าไหร่
เก้าสิบสองเดี๋ยวข้าเอากดออฟไปดู
ถ้าเอาอีเมลไปกลับมาให้เคน เอ้ย
อีเวสก็อยู่ในห้องนั้นน่ะอีเวสอ่ะ
เออเอาสมุดไปยังเองอะเอาสมุดไปยัง
อีเวสก็อยู่ในห้องนั้นอ่ะ ยังไม่ได้เอาไปยังไม่ได้เอาไปถ้าเอา
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
กับอีกาไป
เอาสมุดไปยัง
เอา spirit box เอาสมุดยังไม่ได้เอาไปเอา spirit box ไปยัง
โอเคมังกรสื่อวิญญาณต้องใช้
ถ้าทำแล้วข้างนี้ถูกแล้ว
เอ้ยอีเมลดังเท่าไหร่ไม่รู้อะ ไม่รู้ไม่รู้ยังไม่เดินไม่ได้เดินเข้าไป Are you here? Give me a sign. Give me a ดิน
Give us a
Give me a ไม่พูดดีกว่า
เออใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะโดนแบนนั่นแหละ Give me a ไม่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 พูดไม่เอาแล้วกัน โอเค thank you
เอานะ
ผมวาง spirit box ไว้ก่อน
กาเดี๋ยววางกาเลย
อีกาวางไว้เลย อาจจะเป็น demon หรือเปล่า ถ้าถ้านกตาย
ถ้าเอา F E F หายไปไหน
มี ghost orb ใช่ไหมเพื่อน
เดี๋ยวเอา E มีแล้วใส่
Ghost orb Ghost orb จะมี Banshee Spirit Poltergeist ไปจะออกทำไมอ่ะ
ไม่ไปเอาของอ่ะ
ผียังไม่ได้เลย
ไม่เห็นอีกอะ เองเอาไปเขียนไปปะ
เอาไปเอามา ผมเอาไม้เขียนไปแล้ว
เดี๋ยวไปเอานะ โอเค
ปลาสมุดปะ
เองต้อง ยังไม่ได้เอามาอีก
เอ้าผมไม่ได้เอามา
เฮ้ยไฟสิ
อะไร
ไปดับเองด้วย ไปดับเอง
ออกก่อนออกก่อน โหโคตรมืดเลยผมทิ้งไฟฉายไว้ตรงทางอะทางเดิน
ใครปิดไฟวะ
ไม่รู้ มือผมน่าจะไปโดนด้วย
ดีนะยังมี
ไป
ดีนะยังไปดีนะยังยังมีเองก็ไปเปิดไฟเลย
คุณ
ถ้าเอาสมุดเอาสมุดไป ก็โดนัท ยังยัง เองค่าสติเท่าไหร่เฮ้ยอีเมลเลเวล
ไม่รู้
เท่าไหร่วะ
ไม่ได้ดูอ่ะ
ถ้าจะถืออย่างเงี้ยโดยตามทาง
เปิดไฟให้หน่อยดิ
ทำไมเนี่ยแล้วมึงไม่เปิด
ไม่มองไม่เห็น
ไม่มี ถ้าไม่มี ก็กดมัวใช่ไหมเนี่ย
เออนั่นแหละเฮ้ยไฟดับหมดแล้วน่ะ โอ้มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
อ๋อกูเดี๋ยวเอา เอา เอาเทียนมาก่อน
ไปเอาไฟฉายมาปะ
เทียนไปเทียน
โอ้
เฮ้ย เอ็ม เอ เลเวลห้าเอ๊ะ
ฮะ
กิน เอ็ม เอ เลเวลห้า
จริงเหรอ
จริง มันมันบั๊กตรงเนี้ยความจริงมันอยู่ตอน ตามเป็นที่ตั้งแต่หน้าหน้าห้องแล้ว
ไปไปดูอีกไปดูอีกรอบปะล่ะ จะได้ชัวร์ว่าอีเมห้าจริง ไป ไปดูอีกรอบนะ
ขึ้นขึ้น
โอ้เมื่อกี้เสียดายมากเลยอะไม่ได้ดูว่าอีเมเท่าไหร่อ่ะ
เปิดไฟ
เปิดไฟละ
จะล้างห้องนี้ไหม
เฮ้ยประตูปิดเอง
นี่จะเป็นผีอะ
เปิดเองด้วย คุณถืออีเมลไว้ตลอดก็ได้
เออถือตลอด
มาที่นี่มืดๆดิจะไปอยู่สว่างทำไมอ่ะ มันจะมองไม่เห็น
กินหนึ่งแล้วกินหนึ่งแล้ว
เนี่ยที่เวลาไม่ดังเลย What the heck เฮ้ยเท่าไหร่ ห้าขีด
ห้าห้า
ห้าขีดปะ โอเคไป ของเขาแรงจริงไปดีกว่า
ห้า แล้วก็กดออฟนะ
อืม บัญชีสรุปใช่ไหมบัญชีอะอินเวสห้า คือบัญชี
กดออฟ E M S ห้าไม่มองไม่เห็น
เฮ้ยไฟดับอีกแล้ว ไปไปไปของเขาแรงจริง หูดังยาวเลยอะ
ห้าอีกแล้วห้าอีกแล้ว อยู่หลังกูแน่เลยมันห้าอีกแล้ว มอง โดนัทคือความอร่อย ตอบอะไรนะบัญชี
ใช่บัญชี กดแล้วเออ
กดแล้วกดแล้ว
กดแล้วใช่ไหม
ไปไหนโชว์หน้าไป
For any information that you might need. Once everybody's done and made their guesses, everybody should head into the van and you'll be out.
อดัมเดวิด
คอมพิวเตอร์
ทำไมข้างนอกมันอุณหภูมิสิบสามองศาวะเนี่ย
หนาวนะ ว้าว ถ้าตรวจห้องนี้เขามีกันไม่เขต
โอเค
เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้พีซิ่ง
ห้องนี้ห้องนี้อีกแล้ว freezing ด้วยใช่ไหมน่ะเอาควันออกปาก โอเค เอาออกออก
โอ้ย นี่
freezing ไอ้ทำไมมันผีมันชอบ freezing อีกแล้วนะ freezing ตลอดเลย
ไม่เออมันฟันออกปาก ดีมอนแน่เลยเฮ้ย
โอ้โห
ซิ่งแล้วก็ขอเอาทีวี อยู่หน้าห้องนั่นแหละเนี่ยมีกดออฟมีกดออฟมีกดออฟ
โอ้ อ่ะไปตอบบัญชีจบ เองเอานี่ไปดิ
เร็วจังวะ เฮ้ยมามาท้าทายอำนาจมืดก่อนไหม
อยากเห็นผีไหมล่ะ ขอไฮไลท์ได้ปะเอาวะ เอาไฮไลท์ไหม สนใจไหม เห็นผีสักตัวไหม
เอาไว้ล่ะ
เอาวะล่ะ
อย่า เอาอีกาไปมัน จะ
What the fuck say นิ่ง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  โอ้ควันออกปาก โอ้อีขอให้อีเม็ดห้าเลย จบ Banshee จบ
โอ้เห็นก็ค่อยวางนะ บัญชีทำไม
Banshee มันกลัวกางเขนเพื่อน ถ้าเป็น Banshee นะ เป็นกวางเขน เฮ้ยเก้าอี้ขยับเองอีก ไปไปเดี๋ยวเข้าเป็นเพื่อน เดี๋ยวเข้าเป็นเพื่อน
เฉยหรือเปล่าเฉยเฉยโอ้ประตูประตู เออเออ
เอาเขาเอาเอาเฟรม
โอ้ เอาละ
ไปไว้กลางห้องดิ
มีการไม่ต้องนะ
สมุดไปไว้กลางห้องดิ
การไม่
ไปไปไปนี่เอาสมุด โอ้ ประตูปิดเอง
คนนี้จะขอแล้วมั้ง
เอาสมุดไปไว้กลางห้อง อ่ะผมอยู่เป็นเพื่อนเลย อ่ะ
อันนี้นะเอาจะได้เห็นไหมเออ
เออ นั่นแหละ ไฟดับ ไฟดับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ออกออกออก <coughs> ถ้าตอนนี้เป็น Spirit Box คือ Poltergeist งั้นผมคุย
ถ้าเป็นอี เอ็ม เอส อ่ะ ถ้าเป็นเอส
ถ้าอีเม็ดก็คือ
อ่ะ
Banshee มาเดี๋ยวผมไปคุย Spirit Box ให้
เป็นบล็อกมันจะเป็นอะไร
Are you here เฮ้ย ใจเย็น
ได้หมดเลย
คุยข้างนอกได้ไหม
ไป
Are you here
เป็นผีกันเลย
อดัม เฮ้ Where are you?
เพราะว่ามันตอบ
มันยังไม่ มันเสียงอีกาเพื่อน
การไม่ต้องวางก็ได้มั้ง
อืมไม่ต้องวางหรอก
ตอนนั้นไม้กางเขนดิจะวาง
ไปเราพิสูจน์ความกล้าเพื่อน
เออมันมีเขียนไปด้วย
เอ็งเอ็งถือไม้เขียนไป
ได้
เอ็งถือไม้เขียนไปเดี๋ยวอาจารย์คุย
เขามีแล้ว
spirit box
เขามีแล้วเขามีแล้ว
แล้ว
เขามีแล้วมาก่อน ถ้ามีแล้วเขามีแล้ว
โอเค ผมเอานี่ไป
ไม่ต้องถือไม่ต้องถือ
เอ็งถือ เอ็งต้องถือ
อย่างอื่น ไม่ต้องถือก็ได้มันถ้าไม่ถือมันก็ มันก็รอดอยู่เลยไม่ผีได้
เปิดไฟให้ด้วย
เปิดไฟปิดไฟหรือเปิดไฟ
เปิด เปิดไฟดิ
นะ
เออ
เปิดไฟ เปิดยัง
อืมเปิดแล้ว เอ็งถือไม้เขียน
แล้วข้าจะรู้จักข้างนอกนะ
เฮ้ย มาดูข้างในดิ ถ้าผีไม่ตอบเองก็ออกไปข้างนอกแล้วก็ปิดไฟ เดี๋ยวเขาอยู่คนเดียวก็ได้
ถ้าถืออีกนิด
Where are you?
ถ้าถืออีกนิด
Are you here?
โอเคมันตอบโอเคมันตอบ
ผีตอบผีตอบผีตอบเฮ้ย
ตอบ
อยาก อยากล่อมันไหมล่ะ ให้ผีผีไปออก เออเอาปะล่ะ นุบไอ้กาก เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ my god โอ้
เฮ้ยเฮ้ย มันเริ่มแล้ว มันเริ่มแล้วนะครับทุกคน
ก่อนมันต้องเองค่าสติเท่าไหร่
เฮ้ยไฟปิดเองด้วย โอ้โห อันนี้มันเล่นลิ้นวะเฮ้ย พอตะไกลพอตะไกลนะ
เองค่าสติเท่าไหร่
ค่าสติเหลือเก้าสิบสี่แล้ว นั่นแน่ แน่ นุบ นุบ
ถ้าเหลือก็สิบสาม
คิดเมีย ขอเป็นตัวได้ไหมโอ้
ไม่ได้เขียนใช่ไหม
ผีป๊อตว่ะ ไป เปิดไฟดิ เปิดไฟ เปิดไฟ เฟรมเปิดไฟหน่อย เอาไว้เดี๋ยวเปิดให้ โอเค โอ้ ผีอ่อนว่ะ ทำได้ ทำได้แค่เปิดปิดไฟอ่ะ โอ้ โอ้โห ทำได้แค่พูดว่ะ โอ้ อ่อนอ่อนเนาะ
เออใช่ใช่ใช่
นะโมตัสสะภะคะวะโต
รัฐบาลแพ็ค
อะระหะโต เออ
ไปเลยอะ
เออ ไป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 ดีกว่า
ไม่ได้เลยอะ
ผีไม่ออกสักที รำคาญละ
สักพักมันตอบในรถ สักพักมันตอบในรถเลยเนี่ย
อืม อดัมไม่เห็น อดัมเดวิด เดวิด ตระกูลเดวิดนี่ตายกันเฮ้ย
กดเลยนะกดเลย
อย่าพึ่ง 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 อาจารย์
ไม่ทันละ
เขาจะไกลนะ โอ้ตอบไม่ทันไม่เป็นไรหรอก เงินตั้งเยอะ
เงินเป็นล้าน
อืม อ้า โหหยอกผีมาสิบชั่วโมงยังไม่ออกเลยอ่ะ
ไม่ออกเลย
อืม
ไม่เห็นหลอดที่
จะไกด์
เปลี่ยนละ
ไปเจอกันใหม่แค่นั้นแหละกี่โมงแล้วน่ะ ไปพอพอพอ
ไป